เนาะมีแต่ว่าถ้าหากว่าทั้งน้องเพิ่นมีเงินมีคำเพิ่นก็อยากจะไปอีิยุกเนาะปวดได้หนิเนาะแมนบอกปวดได้จังบีบหนิเนาะปวดเหตุจังไรเสียน้องพ่อพี่น้องเอ้าเสียนาะอันนี้ก็คือสีโบหนังโอโลมด้ายในเด้อหางยันบานจากพักพรคือคันว่าเมื่อนี่คือทั้งน้องเองก็บชินอนพักพรบอก อกาเป็นเงินจำนวนหนึ่งแสนกีบเนาะพ่อพี่น้องให้ทางน้องเพิ่นเดอนะ้อเนาะน้องนุ่มเอาด้วการกราบขอบุญขอบุณเพิร์นเดอนะ้อเนาะโอเคเนาะเขาไว้ใส่เอาพ่อในเพิ่นในนอ้องนละขอบุญขอบคุณเนานะ โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบาสู่สุคนเด้อน้องพ่อพี่น้องเลยกัมาพบมาพบกับบอจิตอุทุมพรคือเก้าเนาะก็คือมื่อนี่น้องพ่อพี่น้องทางบอจิตเองนะมาอยู่ที่อ่านาบอ่นากระเมนเพื่อนกระเมนและพี่น้องเลยเนาะดังบักใหญ่หนึ่งหนึ่งโดยกับพอดีว่ามาอยู่ที่อ่าเพื่อนอ่าของน้องสุดใจเพื่อนน้องพ่อพี่น้องก็คือได้หลายท่านก็คือสฮูแล้วล่ะเพราะว่า มีทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะผาเงินผาคำเดี๋ยวว่าให้ทางอนาเอ่ยบุญเพิ่นเป็นสะพานบุญให่น้องพอพี่น้องคือว่าสุดนั้นพาทางน้องเพิ่นไปหาหมอคือว่าเบาหวานขึ้นตาโบนี่แหละพี่น้องเลยบูจิตเองกับมาตั้งแต่กี่พื่นแหละเธอเดียวน้องพอพี่น้องกับบูได้เข้ามาจากเธอวันนี้ก็จะเป็นรอบที่สองมีโอกาสได้เข้ามาน้องพอพี่น้องเดี๋ยวทางบูจิตเนาะสิพาทุกคน เข้าไปถามไทยเบอาการของเพื่อนนพ่อพี่ร้องจากเมื่อนั่นมาฮอตเมื่อนี้อาการซีดีขึ้นบ่นพ่อพี่ร้องจะได้จากไหนก็เข้าไปติดตามครับซมหาถามไทยอาการของน้องเพื่อนเด้อนพ่อพี่ร้องเลยโอเคเด้อน้องพ่อพี่ร้องโอ้ยน้องพ่อพี่ร้องก็คือสีประมาณนี้เลยเนาะตอนนี้ก็อยู่ตัวหน้าเพื่อนเพื่อนพี่ร้องเลยเด้อ่าผู้ดีดังหนึ่งเนาะของผู้ใดเด้วยนะนพพ่ร้องว่าแล้วอะไร มือแล้วหลายเรือนเติบแล้วพี่น้องมรดสมาหาทางครอบครัวของพ่นเดี๋ยวสิถามเมื่อการก่อนนั่งตะมุตะหมกอยู่เนาะเหมือนอ่าเช่าอะไรไปจักบ่เอาสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อสบายดีน้องโอเคอ่าต้องมาอีกบ้านนี้เป็นจังได้บัดนี้ก็ได้เห็นอยู่บ่บ่จิตบัดนี้มือเห็นซ้ำอืมเป็นยังไงคือนินข่าวว่าแบบคล้ายๆในเรื่องสุขภาพร่างกายแบบอะ ไขขึ้นแน่แล้วโอ้แต่ว่าเรื่องเรื่องหูเรื่องตาดีเรื่องตาดิยังคือเก่าตาเนี่ยโดยยังบอยังบอเห็นผิดอืมตาเนี่ยยังบ่เห็นโดยแต่ว่าเรื่อง่างกายนี่พอมีแห้งขึ้นแล้วแมนบ่โดยเรื่อง่างกายนี่ครับพอมีแห้งขึ้นแน่แล้วเออแต่ก่อนมันแค่สิแบบเป็นเมื่อยเป็นปวดเป็นเมื่อยเป็นวิ่งเป็นเวียนแห้ง ว่าเวลาย่างลูกย่างไปมาใส่บ <ồ> ้างค่ะไปย่างมาย่างย่างเซสุกเซื้าบลูกขึ้นค่ะเนี่ยแต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้ใครแล้วจีโดยที่้าไปหาหมอมากอีก็แบบลูกง่ายแน่ไปไปก่ะไปง่ายมาง่ายแน่ดโดูไปเจอได้เฉพาะดับหน้าไหนบ่ยังบ่โอ้ อันเดะเราพอพี่ดองเมื่อนี้ก็มีโอกาสได้เข่ามาเนาะถามบ่งอาการก้อนวันนี้เนาะพอพี่รองเอ้แต่ว่าเรื่องคุ้มอยู่คมกินของข้าวขากินกับเสบอยู่บ่เอ้เสพอยู่แต่ว่าเรื่องคือเรื่องยาได้สันเป็นยังไงบดเละเรื่องยาเนี่ยแบบยังซักซักอยู่ซักประจำซักประจำบ่เอ้ซักกินกินกักินซักกับซักบ่เอ้โอซักนี่เพิ่นแบบได้เพิ่นเอาแบบอ่าเป็นแบบ thuốc mỡ để bọt sạc này, thôi thuốc sao len, phần ma bọ, phần ma sạc, bọ papa sạc à, papa sạc à, papa sạc oh, à, papa oh. <laughs> oh. <laughs> oh. <bí> sạc à, papa sạc à, papa sạc à, papa sạc nó papa sạc à, papa sạc à, papa sạc à, papa sạc sạc à, papa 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 sạc à, ໂດຍອືມມັນບໍັນແນອງແຕ່ວກດນາກບ້ານໄກບ້ານມູດນີ້ບບອອດດໍມີແຕວ່າເລື່ອງສຸຂາບາງກາຂນແ້ວນາຕຕາບນນາຕາຍັຫັນນອງເອ เพราะว่าไปว่างหนึ่งนี่ยคือทั้งผู้รักผู้ใหญ่บ่อ่าทั้งไอบุญมันบ่ไอบุญมันหนาเนาะพี่น้องเปินพาไปเน่อ่าแล้วก็มีทั้งทีมงานเข้ามาหลายคนอยู่บ่หลายคนอยู่หลายคนรู้ขามาแกไปลุ้ไปผนมันจะมีแต่เราบุญแล้วอันที่ว่าพาไปคือสาวบุญเนาะ Bên cạnh này sẽ bằng những cái này. Mì, để bà phân nén nát hào y bó. đây nát hai bài y bó. Phân thomas hai phân thomas hai phân thomas hai phân hay hai phân thomas hai phân thomas hai phân สรงสามือบ่บดบดทะเล่าปกวดปี่หนึ่งนะพ่อเต็มแต่มาเต็มต่มาแต่ตงี้แนี่ยหมดันงไปกวาเตม่แข่าดักวางลานประมาณด้านบ่ด่านสองด้านพูได้พี่น้องเอ้ใครในเนาะอามันจังแบบว่าเพื่อคาตรงค่าทางเขาน้ำอีกแน่เนาะค่ารถลา ือนี่มันต้องได้ต้องได้นอนกันไปแบบนี้คือคือเ้าหันให้ไปต่อยาละมาแล้วอันนี้นต้อได้นอน,นอันนี้นอนบกระบบค่าไปนอนสามคืนได้สบุนกบอไปนโอ้กระบหาไปต่อได้สชได้นอนนี่บต่อม,มันก็เอากระยามาอันม บมได้นอนครับแต่ว่าเพิ่งว่า้จากไปต่อไปไปนอนคืนหนึ่งหรือสองคืนอีกนอนเ้านอนพื่อเพิ่นตรวจเช็คแต่แบบไปแล้วมาป็นลิงบบได้เนาะอืมไปได้มาบบได้เนาะพอเขาก็เมือเนยแน่นเนาะโอ้พันธุ์โทมาวังสองสามเมื่อพี่น้องเลยแต่ว่าบมมีเงินไปนะกดเบิรงเนาะว่ามันดีหรืโบอ่ามันจำได้แต่ว่าตานี่เขาเพิ่เพิ่งกดดู่บหนึ่งตานี้ อันตานี่บ่ไม่บริสุทเพราะว่าสุขภาพทางกายนี่แบบมันยังหมวกแห้งเนี่ยตอนลงไปอันคลินิกอยู่คลินิกตาโดยเฉพาะนี่เพื่อนเดีวยวว่าให้มือมานปิ้นป่วนสุขภาพทางกายนิ่ฉาเนี่ยโอ้ต้องเบิ่งนะสุขภาพทางกายก่อนเนาะเพราะว่าทางกายเฮามันมันขึ้นหลายเนาะแม่นบ่โดยสุขภาพแบบนอ,อนพักขึ้นชื่อเลย โอ้นอนพอพี่ด้ออง้ยเป็นจริงไดนฉันคือเรื่องสุขภาพทางกายนี่คือเพิ่นเ้าอยู่บาแบบามีเงินมีคำปิ่นปัวนี่เพิ่นบอกว่าสามารถหายขาดเลยบบาไม่ได้เพิ่นก็คิว่าลดด้น้ำตาลให้ลดมันนั่นกึงมันลดลงพอดีมั้งก้อนยักให้มาเพิ่นเบาให้กับสมบุรณ์เบ้มันเลยมา โอ้อันนี้คือข้างน้องนี่ว่าของอนุญาตคือเป็นเบาหวานเนาะเป็นเบาบาหวนเป็นเบาหวานเหนนะมือนเคยสิเชื่อมไปหลายแนแวบ่บาหวานนี่คืออืมตาพ่อมเป็น,<อ>นบ,บ<า>่ตาอ่อนเอแต่บาเบาหวานนี่ถามว่ามันดีมันเช้าบา่แต่าว่ามันขึ้นอยู่กับความกินของเฮาเนะาะเฮาคารามได้กะมันกะบ่ขึ้นเป็นน้องดูฮันเตอรเช้ากับขึ้นเราบ่บ่เช้าบ่ อืมมันที่เพิ่นเฮ็ดแน่นะอ๋อดอยดอยเซาะพอพี่น้องกะโอ้ดีเนาะอ่าหนาวทีแต่ว่างบเฮาบดก่อนแม่นบ่เป็นตาดีอยู่อยู่นนี้บวานเนปูนลดลงหลายอคือคือไปปอยู่สก็เนาะนี่ลาเวียดอยู่ไออยู่เวลาเวียดนี่บโดยนนบ้าน บานคูบรรคูบนโคูเบ้าวันนั่นเรกว่าบรรคูเบ้าเปพนงานบ่เป็นแพทย์หมอจ่าหมอจ้านี่คือเป็นนาเป็นอ่าวเนาะอ่านี้เนาะอ่าวของนี่อ่าวของเมจิติเป็นพี่น้องกันได้เคื่อนใกล้กันนั่นแหละอ่าวางแล้วนี่กะอ่าเหตุบุญมือมือวานนี่เนาะเห็ุบุญหาก็เล้ววางเมเป็นเชีย คือยาญาของบบจิตเสียยาก็คือเมีของบบจ่าเพิ่นนั่นแหละก็คือทางบบจ่าน่ะเพิ่นเป็นแพทย์น้องี่น้องคือลูกสาวลูกชายของยาบบจิตน่ะเพิ่นเป็นแพทย์อยู่ในคลินิกเวียดเพิ่นก็หูเนาะหูกันอยู่เนาะก็สาบุญเพิ่นกันในน้ำหรอเออนั่นแหละนั่นแหละบ้านเขาเองเพิ่นอือโอ้โดยโดย กะมีแต like e ่ว่ากินหือกินยาแล้วก็ซักยาเนาะบ่ให้ขาดได้เรื่องแบบนี้เนาะโดยเพื่อความสมดุลให้ซักอยู่ประจำมาบริหารบริหารบริหาดซักอยู่อนี่มได้หรือเปล่มันเข็มหนึ่งเท่านี้พอซักยานะไปซื้อตมุดไดหลายๆแล้วซื้อมันเป็นกล้องได้มันเป็นเป็นกล้องยายาเป็นน้ำเลยแบบเข็มยาแอามา คือมัดชัก,กมันที่ัวได้ย่างเดียวนี่นมันหมบอบรอบด้านคืออยู่ของหมอหมอมมเป็นปวดเบิ้งมนันทั้งตับทั้งปูช้างมันเป็นเป็นติดปวดหลายอย่างก็จะโอ้โอานั่นแลหละเนาะดีใจน้ำเนาะที่ว่หา,า<อ>ห่างกายของน้องนี่ก็ดีขึ้นแล้วเนาะให้อ hey, บอสเซียนพึ่นมีอย่างนี้นมาต้อนมาหน,น,นิขนม,นะขนม ขนมปงปาเข้าเนาะเกลือเปิงนัวเกลือเปิงนัวเกลือเปิงนัวกินได้อีบ่ขนมบาดนี้ย่านบ่ได้อยู่หักยานอยู่ได้เนาะแม่นบ่ของวานนี่ยอยู่แม่นบ่แต่ว่าเฮากินบ่ได้แม่นบ่ดยกินบ่ได้เลยของหวานอืเอาอดเอาอหาเดียวกเซาเนาะอ่าเพียงางกายเฮามันแข็งแงก่อนจังกินเนาะอ่าแต่ว่าอดได้ก็แฮงดีเนาะ บกินก็ได้สิลขอเพียงขนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงหนึ่งก็ยามันสิลอกทำของหวานนี่กินของขมบอได้ยังว่าของขมเนาะพอได้ของขมนี่ก็อืมพอได้ยั่ว่าโดยอืมต้มน้ำกินกินได้กินยานี่ค่ะขุมกินยู่เนาะโดยอืมโดยคือบรหวานน่ะคือมัน เขามันอยู่ในความกลิ่นของเ้าเด้อเนาะกระบอกเฮากินพิษเนี่ยมันก็ขึ้นได้ดีเลยจากที่ริจิตเคยเห็นาอ้ายดอกเป็นเป็ยนยูนะแต่ว่าเขาก็อืมด้วยด้วย กาเป็นจังได้สนองเดี๋ยวนี้เมื่อยบอกยังเมื่อยอยบ่เดินเดี๋ยวนี้แบบแบบมันกับแบบแดดท้อนนาอแบบมันกับแบบโลกมันก็สิ่าเริ่มแน่ปวดเมื่อยแน่แบบช่วงแดดท้อนแต่ข้าเที่ยงนี่แล้วไปน้อมันแดดท้อนคือตอนเช้าเนี่ยช่วงตอนเช้านี่แบบมันกับปได้เมื่อยเลยแบบมันมันยังบดท้อนอแต่ค้าแบบ เที่ยงไปนี่แบบแดดมันชิก้าแดดมันชิจับแพงมันก็สิแบบโลกนึงมันก็สีกำเริ่มเห็นเห็ปวดเมื่อยที่แกชีเห็นเห็อยู่ยากแน่แหละเดี๋ยวนี้เป็นจังไงอยู่ยากบ่งเดินเดี๋ยวนี้บ่กว่าแดดมันก็เคยแน่แหละมันกับแบบบ่ อืมบว่าเฮาเป็นแต่หึงได้เฮาบ่ได้ค่อยได้ไปกวดนึงจังว่าเฮาเงินเงินเฮาเนาะแม่นบ่โดยเงินเฮาเฮาบ่มีเงินในพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าอ่าถ้าหากว่าทางน้องเพิ่นอ่ามีเงินมีคเพิ่นก็อยาไปอยู่เนาะอ่าปวดเด้นี่เนาะแม่นบ่ปวดเด้จังบีบนี่เนาะโดยปวด เนาะเห็ุจังไหนเสนาพ่อพี่น้องเอ้าเสนาอันนี้ก็คือซีโบะนังโอลุมหลายในเด้อหางยันบานจากปากพรคือคันว่าเมื่อนี่คือทั้งน้องเองก็บซีนอนพระพรบ่โอ้อ๋อชาวใไใบเมื่อนี่ก็คือว่าแหละมีทางพุักภูใหญ่ทางบรเสนเนาะอ่าเพิ่ดผักเครื่องปักคองหรือว่าฟางเงินปาขคามมาให้บรเซนเพิ่หนังสือ่าคองนี่แหละอ่ามาแจกใหญ่ให้แต่ละครอบครัวเนาะอ่าสุดครอบครัวละสุดนั่นแหละ อาจจะในกัขอบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยที่ว่าให้ทางบริเซนเพิ่นเป็นสะพานบุนไทยมืัอนี้มบอจิตเองกับมานล้วแต่ว่าได้เข้ามาแล้วบอจิตเองกับมีเงินเนาะเงินช่วยเหลือบ้างต้นนี่แหละก็เป็นเงินของทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาน้อพี่น้องอยู่สหรัฐอเมริกาเพิ่นเนาะเพิ่นกระโบประสงค์ออกซิอออกน้ำเพิ่นกระผาเพิ่นกระผาเงินเนาะมาให้ทางบริจิตเองนี้ช่วยเหลือบ้างต้นเด้อเพิ่นว่าเนาะเพิ่นกับว่ามีโอกาสกับว่าอยาก ช่วยเนาะอาจากช่วยทั้งน้อง EU, อียูฮานะแต่ว่าคันมาได้เข้ามาแล้วก็เอาเงินช่วยเดือเบื้องต้นให้กับน้องเพินเดอร์เนาะเพินว่าหัานะกาเป็นเงินจํานวนหนึ่งแสนกีบเนาะพอพี่น้องให้ทางน,อง ader, นอ้องเพินเดอร์เนาะน้องนุ่มเอาด้วกากราบขอบุญขอบุญเพนเดอร์เนาะโอเคเนะาะเขาไว้ใส่เอพอพ่นในเพนเดอร์นั่งละอืมขอบคุณขอบคุณเนาะขอบุญขอบุญขอบุญอขอบุณนะผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ให้ความช่วยเหลือสงสาร ลูกเนาะ <No. S 1> ให้เงินถิง้งมาให้ลูกหนี่งได้เสีใจเรื่องครอบครัวเช่นกับสิของวอวยพรให้ผู้ใหญ่จดีในหะ้อยู่ดีมีแห้งชุบภักตุกแข็งอยู่อยู่ดีปอดอยู่ดีกินแซบอยู่เจบ็บกินนัวโรคภัยอย่าได้มาต้องเนาะให้มีนาทีการงานดีทำมาค้าขึ้นเห่ายังก่ะ ให้ได้ให้ดีให้มีเป็นยังทำยังขอให้ได้ตามค้ามปาถนาทุกอย่างเด้อสาธุสาธุพอคือขึ้นกันนะพอเด้อ<า>โดยก็เป็นกระดังใจให้ครอบครัวคือกันอันนี้แหละโลรคพญานโรคร้านาะม,มุ้ยไผ่อย่างให้เกิดเด้อ่าขึ้นกับครอบครัวใดผู้ใดก็ป้าดนาะอ่านะพอแล้วอ่าในเรื่องแบบอ่พาพญานแบบนี้เห็นนะ,ะมีแต่วใาจจาะให้มันดีมันเศร้าแหละ เอาน้องดาไปอ่าเข้าไปพักผ่อนเลยเอาสบายดีป้าลุงเพันเอาญสบายดีสบายดีสบายดีเนาะบูกาโลอ่าบูกาโอนาโอลมลุนพี่น้องไอ้เฮียยันน้องเพันเมืออ่าพูกในโอกาสหน้าชิคเอามาดินน้ำเด้อาชิคเอามาหาพี่น้องเอามาดินน้ำตีโออ๋อจังไดก็บโคแหงชาวเบวไวอ่าตัวนี้กับน้องอับนาชุดบ๊บหาฮิตหนี่เนาะเฮ็ดพอได้นี่เนาะแมนโบโอ้ หายไปไว้เนาะคันวาอยากไปหาเห็ดอยู่น้ำป่านี่ร้อนนี่เนาะใกล้ป่าเห็ดชับเห็ดด่างงูขึ้นชิลัยได้พอแมน,นบ่โบขับโบแพ้บ่แพ้เขา,าขเจ้า,จาเอากลางคืนแมนบน่โอ้น้องพ่อพี่ลองเลยมันเป็นป่าเห็ดแบบนี้ได้ ว่าคับ宝马บจิติ่มว่าโอ้เนาะอยากหาเฮ็ดเบิ่งเด้นสเนาะว่าเอาโอเคเนาะพอพี่น้องเอไยก็บสำหรับคลิปนี้เด้อเนาะพอพี่น้องเอไยถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดเนาะทางบจิตเองก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องน้ำร้ายหลายเด้อเนาะฮะพอมารอบนี้เนาะพอพี่น้องทางน้องเพิ่นก็ว่าอาการของน้องเพิ่นนี่ไขในแล้วเนาะพอพี่น้องดีขึ้นแล้วเนาะหาบ่เมื่อยปานใด้แต่ว่าอยู่ในช่วงบ่ายขึ้นมาหามันแดดมันฮ้อนเนี่ยอาการของเพิ่นน่ะมันจะกำเริบแล้วก็เมื่อยนะอยู่ในช่วงอากาศเย็นๆน้ำบ่ บ่บ่เมื่อยน้องบ่พี่น้องเลยก็มีแต่ตั้งแต่น้องเพิ่นไปกวดเมื่อนั้นแหละพี่น้องตั้งแต่ทางไอ้บุญเพิ่นพาไปเนาะอ่าจากเมื่อนั้นมากับบ่ได้ไปเลยเพิ่นว่าเนาะทางเพจทางหมอเพิ่นน่ะโทรมาอยู่พี่น้องว่าอยากให้ไปกวดไปเซ็กเบิ้งแต่ว่าเนื่องจากว่าเงินคำกำกับเกี่ยวเฮานี่แหละมันยอมแหละพี่น้องเลยมันโมมีเนาะเขาจังไดนก็เป็นกำลังใจให้เด้อดองหาคอห้หายไวๆอ่ามีแต่ว่า มีโอกาสน่ะเดี๋ยวปรณจิตเองกับชิเขามาเยี่ยมยามตามไทยทั้งครอบครัวของเพื่อนอ่ามาเมื่อนี้ก็มีทางผู้รักผู้ใหญ่ทางบุษย์เพื่อนน้องพ่อพี่้องอ่าเป็น อ่าให้ทั้งปเปอร์ิษัทเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเป็นสะพานบุญให้นำเข่าคลองนี่แหละเอามาใหาค้ครอบครัวะละาสุดเนาะพ่อพี่น้องส่งครอบครัวนั่นก็ให้ทั้งครอบครัวของน้องสุดเพิ่นจะได้จะได้กัการขอบุญขอบคุณอ่าเพิน่นในลายเดอนะ้อเนาะหาที่ว่าเป็นเนื้อใจใจให้ทั้งทีมงานเป็นสะพานบุญให้แล้วก็เมื่อนี้เนาะพ่อพี่น้องบริจิตเองเนาะอ่าก็ได้มอบเงินเนาะจำนวนหนึ่งแสนกีปเป็นเงินสุดเดือเบื้องต้นเนาะก็เป็นเงินของทางพรักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเลยอยู่สหรัฐอเมริกาเนาะ เพื Finnish, no ่อนได้ผ่าเงินมาให้ทางบูจิตเองสวยเดือบึงต้นให้ครอบครัวใดก็ให้เด้อเพื่อนมาเนาะพี่น้องเลยเอ้าจังไดจังใดก็ขอกราบขอบุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เนาะหาทีว่าไว้เนื่อเสใจให้บูจิตเนาะหาเป็นสะพานบุญให้จังใดก็ขอให้ผู้ใหญ่จะดีอยู่ดีปีแห่งเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข่จะมีปัตนาสิ่งได้สิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปัตนาเด้อเนาะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดคำก็ขอให้ได้คำเด้อเนาะหาเวียกการงานที่เยดอยู่ขอให้ลาบลื่นไปด้วยดีขอให้มีแต่คนหาคนแพงเนาะขอให้มีแต่คน คนหอมเนาะขอให้หัวหน้าฮักหัวหน้าเพ่งเดินสั้นเดินท้นเน้นเดินเงินดำเงินเดินขึ้นสูงสูงได้เนาะขอให้ดำด้วยยิ่งขึ้นไปนาะพ่อพี่น้องรวมถึงทางพรม่พี่น้องน้ำเด้อเนาะขอให้ทางพรม่พี่น้องเอฟซีบัสุกุลสุคนอยู่ดีมีแห้งสำหรับคลิปนี้ทางบัจจิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อน้องพ่อพี่น้อง